เนาะ
แม่น จะว่าของผากแม่ไปจักดอกในคอนะกัน
โดย
แม่นบ่ ป๊าดโต
ก็แม่น
ตุ้มหูก็แม่น
โดย
น้ำคอก็แม่น
โดย
เป็นหยังน่ะสาวพล
เลยเนาะสาวนวลเนาะ
เป็นเงินบ่
โดย
ดีใจนำ ดีใจนำ ช่างเตรียมพร้อมเอาอุปกรณ์ขึ้นไปมุงพี่น้องเอ้ย
ไม้สั่น โอ้ย ไม้ก็เขาตรวจเนาะ
เขาว่าไว้นี่เขามา
ระวังเด้อ
ทางสาวแต๋วเอาไม้ค้ำไว้เทิงพี่น้องเอ้ย
มัดไว้ละตัวนี้ก็มัดแข็งๆ ละ
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนเด้อ บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมมื้อนี้เนาะ ก็ยังอยู่แถวนี้คือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูก เว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนเนาะ ขอโทษขออภัย มื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็สิย่างเข้าไปรีวิวทางบ้านสาวแต๋ว และก็ทางสาวพลเพิ่นพุ้นละพ่อพี่น้องเอ้ย หลังจากหั้นเนาะ กลับบ้านพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ ก็มากันสามคนมื้อนี้ หมู่ชวนมา แล้วก็มีทางสาวบุญดา และสาวบางเพิ่นเนาะ มาเป็นหมู่พ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มากันสามคนเนาะ ทางสาวมุกเพิ่นก็ขี่รถใหญ่ ก็เลยบ่ได้มานำกันมื้อนี้พ่อพี่น้อง ก็เพิ่นมานำหลังเนาะ เพิ่งฮอด ได้ทางสาวนวลก็ฮอดจักพักหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย จั่งใดพุ้นละไปเบิ่งไปชมพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแถวบ้านสาวพลและก็สาวแต๋วเพิ่นเนาะ โดย พ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ นี่ก็บ้านสาวแต๋วเนาะ คือเมื่อเช้านี้ก็เพิ่นก็ได้สังกะสีพ่อพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะ หลายผู้หลายคนมาพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางสาวพล สบายดีเด้อทางสาวพล โดย เพิ่นสันร้านแป้งของทางสาวพลเพิ่นพี่น้องเอ้ย อย่างนี้ขึ้นห้างขึ้นยังอยู่พู
สบายดีเด้อ
<laughs> เอาคือมาเมื่อนี้
มาลุยเพิ่นก็
โอ้โหดูอีบ่ว่านี่นะ ตัดสินใจคักได้บ่
ตัดสินใจคักแล้วอะเพราะว่า
สาว
<laughs>
ย่างก็เคลียร์เวียกเคลียร์งานนำไร่นำนาแล้วนะ
เออคนผู้เดียวเนาะ
แม่น
เออคือสิได้หลายกระสอบอยู่ดอกปีนี้แม่นบ่
หลายอยู่
อืม
ประมาณ100 200นี่แหละ
ปา
คุ้มอยู่แล้วกินเนาะ
ที่โถ ปลึกพระรามแท้นี่
<laughs> มันก็บ่ว่าแต่กินนะมันอยากขายพวกนี้แหละเนาะ
ขายบ่ได้เนาะ
เดือฮอตกินเดือฮอตไส้พุ่นแล้วเว้าเนาะเออ
เดี๋ยวเขาใช้มันแล้ว
100 200เอาเนาะ
200 200กว่ากระสอบเลยขายจัก100กับป้าโต
หลายเงินอยู่เลยเนาะ
โอ้
ข้อยอยากอันนั้น
ฮะ
เฮ็ดนาแล้วก็ตุกขายเบิดเลยนะเนาะอยากกลับเงินล้าน
อื
โอ้ก็ได้กันได้
ม
มันต้องบ่ต้องแบบจุกไว้เนาะ
ถ้า
ร้าน
บ่ขายแบบคือไทยหั้นนะเนาะแบบส่วนหนึ่ง
ว่าให้ขายเป็นเฉพาะนะ
ขายยกเนาะ
สมมุติว่าเราเฮ็ดสองถุงก็ เฮาก็เบิ่งกะว่าเวลาเรากินคันกะมันพอเราก็ถุงหนึ่งเราก็ขายตุบ
50
อ
เลยสิเนาะ
ก็กุ้มนะ50 ปีหนึงเนาะ
ืมอืมอืม
คันครัวเรา
5 สอบ
เฉพาะกินบ่
บ่หลายมันก็บ่นั่น
50สอบ
กุ้ม
มันก็บ่ได้เบิดหลายปานใด
สองคนผัวเมียนี่20
บ่หลายปานใดเนาะ
30 ก็กุ้ม
โอ้แห้งแล้วเด้อค่ะไปเรื่อยคือแห้งแล้ว
โอ้ย กุ้มแล้ว
เจ้ากินจักคนก็เจ้าได้คนอยู่เด้เนาะ
เพื่อนบ่
เออ
ห้าคนนี่แหละ
โอ้หา
ประมาณ60-70เผื่อไว้เนาะ
ก็บ่เปลืองไว้หรอกเพราะว่าตกยามแล้งที่มาน่ะมีงานบุญงานดองแล้วเทื่อกับ
แม่นแม่นเฮาบ่แม่นสิว่ากินอยู่แต่ในเฮือนเนาะ
แม่น
เฮาสิอันว่าสอบทานนำสอบหนึ่งก็จนลืมเนาะ
เป็นกินข้างนอก
โอ้ยตัวในเดือนปลายพุ่น
เด้อ
คือข้อยเองสิแบบนี้แหล้วข้าวในเฮือนมีซื้อไว้แล้วกินในกระสอบ
อืม
แต่ว่าเฮาออกมานี่นึ่งบ่ทันเด้ค่ะก็ซื้อข้างนอกมากินก่อนให้แล้วไป
น้องกินก่อนเนาะ
<laughs> เป็นแบบนั้น
ไปซะเดี๋ยวข้อยขอตัวก่อนเด้อ
นั่นแหละบ่พอเปลืองปานใดเนาะ
โดยโดยโดย
สบายดี
ไปหาเลาะก่อนบาดนี่
มาเอานำเจ้าก่อน
เลาะก็ข้อยก็สิได้เมื่อแล้วข้อยก็ได้ โดย
เอาสิกลับแล้ว
กลับแล้ว <laughs> กลับมาประมาณ7เดือนเฮ้ย
มาเข้าบ่
มาฮอดนี่9โมงได้มั้ง
อืม
8 9โมงได้ได มันก็10โมงกว่าเนาะ
อืม
เอา11แม่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่เว้าหลายไปเลยแม่นแล้วเด้ค่ะ11ได้ได11โมงได้ได
ไวเติบอยู่ได้แหละ
โอ้ยไวๆวันเวลา อ่ะขอตัวไปก่อนเด้อสะข่อยก็เด้อ ไปเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้เลาะเบิ่งทางสาวฝนกับผัวเพิ่นเฮ็ดคือสั่งพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ป้าเวียกงานเนาะ สวนให้เพิ่นพอ โอ้มาบัดนี้มี หมักแตงหมักทั่วนี่ ป้าโตโอ้ ออกง่วงออกนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังอันนี้สิพากันเฮ็ดหยังอันนี้
เออสวัสดีเด้อ
โดยสบายดี
รักหัวชวน
อืม มันบ่อยู่แล้วอันนี้แพแยงเจ้าน่ะไก่วินขามขาเดียว
นี่เราใช้หัวแม่แล้วก็ใช้ใบตาลมาแอม้
โอ หาขังเอาชื่อเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดพอได้บังคือว่าเนี่ยถ้าเราบ่ขังมันบ่อุ่นใจ
โดย
ขังไว้บ่อุ่นใจแน่ โอ้งามได้ผักเจ้าก็เนาะ ใส่ขี้พุ่นงัวพุ่นหยัง พี่น้องเอ้ย
สบายดี คนพักบ่
มีแล้วกัน
โดยเอ้าเก้าอี้เจ้ามาเบิ่งแหน่สว่างเอ้ย เก้าอี้หยังอันนี้ อุ้ยเพิ่งเห็นได้นี่ก็เห็นแต่เก้าอี้ใหญ่ดอกแบบนี้
โอ้หาก็เคยเห็นเด้
<laughs> มีแนวอีกแนวพิงคักแน่
หาก็เห็นเป็นครั้งแรกได้ข่อยก็สะนวนเอ้ย
โอ้ โตผู้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้บัด
อืม
พันจรวยได้บัดนี้ โต คืออันเห็นแม่มาหาบ่วานนี่
โดย
โดย
ป้าเห็นได้ความรู้สึกเป็นได้เห็นเพิ่นครั้งแรก
ก็ดีใจ
ดีใจ
โดย
เออ
บ่เคย
เพิ่นมาตอนรอบบ่ายๆบ่
แม่นประมาณบ่าย
คือเห็นไปทำบุญทำหยังนำ
ไป
อยู่บัดใดน่ะ
วัดน้ำโศก
โอ้บัดน้ำโชคแถวภาคหนองเห็นไปนี่เนาะ
โดย
อืมครั้งแรกบ่เจ้าก็ไปค่ะ
โดยครั้งแรก
ครั้งแรกที่ได้ไปวัดน้ำโชคเนาะ
โดย
เอ้ามีแต่โชคแต่ลาภบัดนี่ไปมาเลย
ให้เห็นตัวจริงเพิ่นเนี่ยเนาะ
<laughs> แม่น จะว่าของผากแม่ไปจักดอกในคอนั่นกัน
โดย
แม่นบ่
มาเล่นกันดูบ่
ป๊า
แม่นอันนี้ตุ้มหูก็แม่น
โต ตุ้มหูก็แม่น
โดย
น้ำคอก็แม่น
โดย
แบบนี้สีบ่ตกเลยเนาะสะนวนเนาะ
เป็นหยังน่ะสะพล เป็นเงินบ่
โดยเป็น
ดีใจนำดีใจนำ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างเรือนให้เจ้านี่บ่
โดย
เพิ่นก็มาเยี่ยมถึงที่เนาะสว่าง
แม่น
ถือว่าจิตใจเพิ่นก็บ่ธรรมดา
เป็นจั่งใดฉันพูดอันว่า
ไกลส่ำใดก็มาสู่มาเห็นกันได้แฮ
ฟันไม้ปกๆอันนี้ ดีใจบ่
โดย
<laughs> จะ
ดีใจ
ดีใจ
เห็นพ่อกับแม่มา
อา
เพิ่นกลับแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ก็เพิ่นยังบ่ทันได้กลับอยู่
นี่ นี่ครับ
อืม
เพิ่นยังไป
ไป
เห็นได้ยินว่าเพิ่นไปเวียงแล้วก็อยากไปกลับมาแต่หลวงพระบางพู้นแหละเพิ่นจั่งสิได้กลับ
เวียง
โอ้เพิ่นไปเวียง
โดย
โอ้ไปเวียง แบบไปเที่ยวดวงพระบางบ่
โดย
โอ้ทางอันแม่บุญเจ้าก็ไปบ่
โดยก็ค่ะทางแม่บุญไปนำเพิ่น
โอ้ไปนำเพิ่นบัดขากลับมาแล้วเพิ่นสิมาเยี่ยมเจ้าอีกทีหนึ่ง
ก็อันนี้ก็ยังบ่ทันรู้ว่าเพิ่นสิได้กลับมาบ่หรือว่าบางทีอาจ เพิ่นสิได้กลับเลยก็มี
อืมันไกลเลยเนาะ
โดย
เออดวงพระบางได้ยินแต่ชื่อแต่เสียงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นคนลาวเรานี่บ่
ก็เพิ่นเป็นคนลาวเนี่ยแต่ว่าเพิ่น
ไปอยู่ออสเตรเลียอย่างนี้
ป้าสาวผลก็เว้าเป็นเนี่ยออสเตรเลียบ่
อืมแบบว่าเพิ่น อืมเฮาได้ใช้ว่าเป็นอยู่บ่เฮา
ก็ตอนแรกก็ บ่เคย
<laughs> ข่อยเว้าบ่เป็นนะข่อย
เจ้าเว้าเป็นกะต่อเรียวก็พอ
บ่ว่าได้โตเดีย ทุกอย่างมีแต่ลิ้นเดียนะเจ้า
<laughs> เฮาเว้าบ่เป็นเด้จ้ะเออเราเว้าหยอกกันพี่น้องเอ้ย
เออเว้าหยอกเว้าหัว บ่ได้หัวเนาะ เออ ออสเตรเลียแม่นบ่สาวพลแต่ว่าเว้าผิดบ่จักสาวบัง <laughs> โอ้สาวพลเก่งนะเรา
อันนี้ก็บ่เป็นคือกันตอน
เก่งเลยเนาะ
ได้ยินครั้งแรกว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่ไสก็เว้าบ่เป็นคือกัน
อืม
ก็มีเพิ่นมีอยู่เพิ่นถามว่า ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่แถวใดก็บอกว่ามาเลเซีย
โอ้เพิ่นบอกว่าอยู่มาเลเซีย
เว้าก็บ่ถูก โดยแต่ว่าบ่ถูกบ่แม่น
อ่า บ่แม่นโอ้ ตกลงอยู่ออสเตร
คนเว้าอยู่
เลียเนาะ
เซลแมวโคม
อ่า
โอ้ยยุ่มๆอยู่แล้วก็ว่าเป็นคือกันบ่จักจ้ะนี่
เว้าเราหัวคอนข่อยเว้าได้อันนี้สว่างเอ้ยเอ้าเราหัวคอนข่อยเว้าได้
โอ้เนาะแนวคนบ่
จักแม่นหยังล่ะว่าได้เลียอยู่ล่ะ <laughs>
อาคักอะไรวะความยาวขนาด
ก็ถือว่าอันเฮือนเจ้านี่คือแบบว่าอยู่ตี้นี่คือรอทางสร้างทางสวรรค์บ่มานี่
โดย
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกหลาย
อืมๆๆแม่นสร้างรถเรามีเวียกหลาย
โดย
แล้วก็ถ้าเพิ่น แล้วทางนั้นแล้วมาต่อทางนี้
ก็ยังบ่ทันรู้ว่าเพิ่นสิได้มา บ่ก็ต้องทาง แม่บุญ
อืม
อันนี้ก็ต้องถามแม่บุญคือกัน
อืมๆๆๆถ้าว่าเพิ่นมาก็คือว่าแหละถ้าเพิ่นบ่มาก็สร้างแถวนี้แหล้วเนาะ
โดย
บ่ยากเพิ่นก็เฮ็ดได้คือกัน คือว่าได้ยากยากเวียกเพิ่นก็หลายบ่อนหลายที่
โดย
เพิ่นเป็นนาสร้าง
โดย
สบายดีทั้งสามมกเพิ่นพี่น้องเอ้ยมานำกันเนาะ มาพบมาพ้อกันอยู่นี่ อ่า
สิเฮ็ดลักหัว
โอ้คิดว่าข้ามหมกแตงได้เบิดแล้วบ่
พอได้ มัน ไปแล้วแต่ว่าอยากเฮ็ดลักหัวอ้อมไว้แต่บ่อนนี้วันพระนี้
อืม
โอ้ยเหลื่อมตาเด
เพราะว่า
เห็น้บ่จะมาบัดนี้เรางามขึ้นได้
เฉพาะจังว่าเนาะตอบแซงข่อยหูใส่แว่นข่อย
ป้าตบก็เว้นตาเราธรรมดาได้สาวพลเอ้ย ขันนั่นบ่ล่ะว่าสาวพล <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยของต้นของผัก
ออกมาจากต่างประเทศมันก็เหลื่อมแน่ๆเนาะ
อ่า แม่นแม่น้
โอ พวกนี้ว่าสาวคน
สบายดีสบายดีเนาะทั้งชาวบุญได้
โอ้ยคนบ้านนี่มีแต่คนงามเป็นตาหักตาแพงเนาะตัวน้อยแต่อูแต่อ้ออยู่
โดยสบายดีเด้อ
เป็นตาฮักตาแพงบ่เบิ่งแยง
โอ้อันนี้ผัวเจ้า
เอ้ามายังสานี่สาวพล
เนี่ย
คำมาจักดอกอันนี้
เออเบิ่งดูสนุก
ตายตายนะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาแม่เอาแม่แม่ข่อย
อย่าปากสัตว์
โอ้สาวนวลเจอของดีแล้วบัดนี้
บ่เอาเด้ข่อยบ่เอาเด้
ได้
ให้เจ้าของดินเพิ่นเอาเอง
เออลองไปเบิ่งหน่อย
เออ
บ่มีเลยเนาะมาเฮียแถวนี้นี่
สาวฝนแล้วก็เก็บรักษาไว้คักแน่เนาะสิไปเฮ็ดโลนในที่อ่ะ
เออบ่มีแล้ววะ
เจ้าคนนี่จักปีนะเจ้า
ทางแฟนเพิ่นนี่เด้ฉันได้หยังแน่ หืม
ไอ้โค้ง
ไอ้หัวโคม
อืมได้หัวโคม
หัวโค้งกระบอกเนาะ
อื
ได้หาอยู่หากินสะดวกสบายแล้วบัดนี้
ม พอได้ไต่ได้เยืองเนาะ
อือหือก้านกระโปกกระปอม
อืม
อันนี้คือแหลมไม้เพชรยังอันนี้
ก้านตักแตนเนาะ
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเรา เนาะ
โดยเพราะว่าอ้อมตาราง
อ่ะข้อยก็สิย่างไปเรื่อยๆแล้วได้บาดนี้เนาะ
ไปลูกที่รถเข้าออกบ่
พุ่นละไป จอบเบิ่งทางพุ่นอีกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย จังใดก็ให้ทางเจ้าคุยกับสาวบุญดาเด้อสาวน้ำผลเด้ออ่ะสบายดีสบายดี โดยโดย <laughs> ฟาดหัวเมียซะเนาะอยู่ทางหลังนะ <laughs> อ่ะพ่อพี่น้องเอ้ยจบเจาะทางนี้ก่อนบาดนี้ เพิ่นซานลานแปดเนาะเพิ่นก็มีทางแม่ฮักมาเจาะพ่อพี่น้องเอ้ย เห็นคลิปเพิ่นเมื่อวานนี้เนาะ ดีใจนำเพิ่นที่เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามทางสาวน้ำผลครอบครัว ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดสร้างผู้ทางบ้านชาวแตวก็สร้างกำลังขึ้นหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
หลังคาสูงจำเนาะถ้าว่าแดด บ่ร้อนก็ใครอยู่เนาะ ทั่วเลย
สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
สบายดี
โดย
สังกะสีเพิ่นก่อน
อ้าวนับเบิ่งบ่
บ่
ย่านนั้นเพิ่นมาส่งบ่ครบเนาะ
นับเบิ่งก่อน
นับให้สาวแตว ครบ ครบอยู่ดอกก็หยอกกันที่ชื่อได้พ่อพี่น้องเอ้ย
ไผเด้เทิงบ่ไผมาบ่ไผ
สีหยังจะว่านี่
บ้านเฮาเอิ้นสีตะหมูบ่
สีตะโมบ่ โอ้ทางสร้างขึ้นเตรียมขึ้นมุงหลังคาเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ความสีแดดด้วยเนาะตอนนี้ก็11 โมง 11 โมงยังพ่อพี่น้องเอ้ย
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อพี่น้อง ได้สบายดี
อ้าวก็ถือว่าเพิ่นก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลังสีปุ๊บเพิ่นก็มาเฮ็ดปั๊บเนาะทางสร้างเพิ่นก็ได้ เด้อ นี่ก็แดดแก่พ่อพี่น้องเอ้ยแดดแก่แดดร้อนแฮง หาห่มก่อนบ่ไหวพ่อพี่น้อง เดี๋ยว12 โมงยังเลยเนาะ ทั้งร้อนทั้งแหบ เพิ่นสิย่อขึ้นมุงเลยพี่น้องเอ้ย เอาเสือกมัดข้างในเนาะก่อนที่เอาขึ้น ยาวพี่น้องเอ้ย ทางเตรียมพร้อมเอาอุปกรณ์ขึ้นไปมุงพี่น้องเอ้ย
นี่ได้ไง เชือกผมมีด้วยเชือกกัน มันเบา เอาข้างนี้ด้วย เดี๋ยวจับมาลุกก็ได้ มาประมาณ2 เมตร ลองเสร็จแล้วยับตัวนี้ไปเอา
มีคนหับอยู่ทางเทิงหนึ่งคนเนาะ
ก็ทำไม พอแล้ว มาลง เอาชามเส้นไม่ใส่น้ำนี้มันบ่ถึง ได้บ่สอง
ช่างกำลัง หาวิธีเอารถซิ่งขึ้นไปมุงหลังคาพี่น้องเอ้ย
มันเรียกกันทำบ่ได้หัก เอามาเอามา เดี๋ยวต่อเลย เดี๋ยวมาเจ้ามาตัวเชือก เชือกแค่นเชือก
ต้องสองคนได้ขึ้นไปรับเลยเนาะ คนเดียวสิไหวอยู่บ่
โอ้ย เย็นหน่อยหนึ่ง
เย็นน้อยนึง
สบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่า ก็ยังอยู่เฮือนสาวแต๋วอยู่พี่น้องเลย
คนหนึ่งไปโรงเรียน
ตอนนี้ทางสร้างเพิ่น กำลังสิขึ้นเนาะ
เฮ็ดดอกบ่ได้ให้
นี่ จับผักขังนี่เด้ น็อตดำแบบนั้นแต่ก็มันก็มีนะ โลนึง
เพิ่นทางคุณกับสาวแต๋วกับปลูกหัวไข่
โธ่ป้าสั่งไฟฟ้ามาบ่
สร้างไผ่บ่
สั่งไฟมาเด้มื้อนี้
คือมาเข้ามาสาวแต๋วบ่
แต่เข้ามาบ่
สาวนวล
คือ
เขาเมื่อแล้ว
ฮะ
แล้วกลับเมื่อเลย
เมื่อทางไหน
เมื่อที่เช้าพุ่น
อืม
เมื่อหน้าบ่
มันแน่นในคลิปมัน
บ่เมื่อบ้าน
บ้านพวก
<laughs>
มันเป็นอะไรวะเพิ่นมาเบิ่งให้แล้ว
มันชัดมันชัดแบบมันมัดมันเป็นแสงไฟลงหันแล้วมันยางหัน
สายสดสายสด
อยู่ในกิ๊กหันโลด ใส่คอมพิวเตอร์ตัวเดียวหันแหละเอาย่อก่อนมันเป็น ยกขึ้นรถยกขึ้นก่อน
ไฟฟ้าสดเนาะ
เจ้าขึ้นก่อน
ได้ยินแต่สาวแต๋วเพิ่นเว้าแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย
ทางนั้นเป็นกำลัง ได้ คุณใช้ข่าวรถเจ้าครับ
ค้ำน้ำเอาไม้ค้ำกันน้ำไหม
โอ้บ่ขับมันเด้อตรงนี้เด้ เจ้าได้ลงไปพุ่นธรรมดา คิดว่าเจ้าหันผมเอาขึ้นไปเอาขึ้นก่อน
ค้ำเบื้องก่อนไหม
ค้ำเบื้องมาค้ำบ่ได้แล้ว ก่อนพญายบ่นางก่อนซะ เรื่องนี้ได้ คือกันแหละ
เอาลง
โอ้หนักเออ ตัดจะขาดได้เว้ย ค่อยค่อย งานลงคุณลงนอไปคุณรถเจ้าค่ะ มันบ่เฮ็ดไม้เป็นงามเลยครับเนาะ บ่งามก็ได้งานไป เออ ขึ้น เอาแบกมาวันนี้ ขึ้นเจ้าหาแบก
เอาทางสร้างไผเพิ่นถาม
เอาขึ้นเลย
คือได้ยินแต่สร้างสาวแต๋วว่ามันช็อตซื่อ มันช็อตอยู่เทิงบ่ โอ้ ยันสายมันบ่แน่นเนาะ
วันตะว่าบุ
อืม
เขาย่าน
มันมัดพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าสร้างไผเพิ่นมาเบิ่งเช็คไผบ้านสาวแต๋ว
กระดานไฟในเฮือนเจ้า
ก็ลาก็มาเลยปากเฮือนเราก็มีนะ
มันบ่มีแล้วบ่ได้เอาหยังมา
เขาว่ากันยาว ประมาณนี้กว่า เราก็นึกว่าอยากขึ้นร้อยก็ไปมันจะตายแล้วคนนอน
เจ้าก็ไล่ขึ้นค่อยขึ้นเลยมั้ง
เอาจังไดพ่อพี่น้องเอ้ยทางสามเพิ่นก็ยังหาวิธีเอาโรซิ่งขึ้นไปมุงเนาะ
อ๋อบ่คือกัน
หลายคนแต่ว่ามันยังของคาอยู่ คาไม้พ่อพี่น้อง
ไม้ของเจ้าคอยจะให้เจ้าของตูดมากาดอยู่แล้วมันมีประกาศ แต่กับตัวโบนัสนะ บ่หมายความว่าให้เล่าให้ไล่มาให้คอยหลายๆก่อนนะมันนักก่อนจากนั้น เราเลยพูดมาได้มีแต่เราดึงซื่อๆให้ไล่มาหาคอยพี่
เอากระไดมาเลย
มานั่นจะซื้อไอ้เผาเราโทรหา
น้อยของญาติกันเป็น
มานั่นจะซื้อเลยเราโทรหามาแวะเบิ่งให้แล้ว มานอก ไปดู เจ้ามาแก้
อ่ะอยู่ยังหาวิธีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ยังขึ้นบ่ได้เนาะ ของคาไม้ ขัดกับไม้
ไม่สั่นเนาะโอ้ยไม่ก็พอเดือด
เขาว่าให้ลุงทำมาวนถึงว่า
ระวังเด้อ
ทางสาวแต๋วเอาไม้ค้ำไว้เทิงพี่น้องเอ้ย
เร่งนะพี่น้องเนาะ
มัดไว้ละตัวนี้ก็มัดแข็งๆแล้ว
โอ้ยมันกระตำมันใช้มันอยู่เถอะ
อ๋อมัดไว้ก่อนที่ไปจับตะกร้าอีก มันบ่ได้แพ้คันบ่มัดไว้สิ
สังกะสียาวคือว่าอะไรต้องหาวิธี
เป็นวินาทีที่แบบ เสี่ยงเนาะทุกคน เพราะว่าย้านเนาะ
มันเอามีหมดไป
ย้าน
มัน
บ่หมายความว่าเอาขึ้นมาขากนี่ก่อน
ขึ้นมันขึ้นมันขาด
มีหลายเนาะ ช่างเพิ่นก็มีสี่คนเนาะ สามคน แต่ว่าค่ะ ขึ้นไปกาดไว้แล้วเนาะ แต่ก็ยังอีก
มันเบาๆนี่
ได้
แล้วก็สีมันก็หนักอยู่เลยเนาะ
กั้นใจทางช่างแต่ว่า มันก็หนักเด้เนาะ เอาขึ้นบัดคนอยู่ทางเทิงบัดย้านตกแน่เนาะ เพราะว่า
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็ มีเวียกอยู่ทางบ้านให้พี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็ให้ทางสนวนพาไปเวียกมื้อนี้เนาะเอาจังใดทางสนวนก็สิได้กลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะถ้าคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อเบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปสนวนแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะโดย เอาดีใจนำสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ สิได้มุงหลังคาเนาะให้ทางสาวแต๋วบัดนี้ คือกันกับบ้านสาวฝนแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะเขาก็เข้ามาสบายดี